หนอนดื้อยาฆ่าไม่ตาย หายก็กลับมาใหม่ ต้องใช้เทคนิคนี้ค่ะ รับรองเอาอยู่ เกษตรไร้พรมแดนกับ PhaMam Austria Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอดีๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแหม่มพาเพื่อนๆมาดูคะน้าเคลของป้าแหม่มนะคะ ซึ่งป้าแหม่มไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันเลยค่ะ พอมาวันนี้ค่ะเพื่อนๆเจอสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเลยค่ะ เป็นรูตามใบไปหมดเลยค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าหนอนชอนใบ หรือว่าหนอนผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มจะให้ดูค่ะ พลิกด้านหลังใบนะคะ จะเป็นไข่สีเหลืองๆค่ะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นไข่เพิ่งออกไม่นาน แต่ตัวแม่ของเขานะคะ ที่เจาะเป็นรูใบต่างๆเนี่ย คือน่าจะเป็นแม่ของเขานะคะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ค่ะ ป้าแหม่มจะพามาจัดการหนอนดื้อยานะคะ ไม่รู้ดื้อยามาจากไหนนะคะ มาดูเทคนิคกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ ซึ่งมีสามขั้นตอนที่เราจะจัดการกันค่ะ ในการฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องฉีดพ่นทั้งด้านบนนะคะ ด้านล่างใบนะคะ กาบใบ ลำใบนะคะ ต้องฉีดพ่นให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ รอบตัวของใบคะน้าเคลเลยนะคะ เพราะว่าแมลงหรือว่าตัวหนอนพวกนี้เขาจะชอนไชหรือว่าหลบซ่อนอยู่ตามที่มืดเนี่ยค่ะ เหมือนป้าแหม่มฉีดเลยนะคะเพื่อนๆ เราต้องฉีดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ถึงตัวของเขาเลยนะคะ เห็นไหมคะที่ป้าแหม่มฉีดนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสะเดาหมักด้วยเหล้าขาวนะคะ ซึ่งป้าแหม่มจะหมักสะเดากับเหล้าขาวทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วค่อยมาฉีด สังเกตดูนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มก็จะฉีดตามพื้นด้วยนะคะ เนื่องจากพื้นก็จะเป็นที่หลบซ่อนของอพวกไข่ของหนอนผีเสื้อกลางคืนนะคะ เห็นไหมคะ เราจะฉีดให้ชุ่มไปเลยค่ะ เทคนิคที่สองนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องฉีดทุกวันหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะคะ แต่วิธีการฉีดก็คือเราจะต้องหมุนเวียนสูตรในการฉีดนะคะเพื่อนๆ อย่างชุดแรกที่ป้าแหม่มฉีดก็คือสะเดาหมักด้วยเหล้าขาวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอพรุ่งนี้เนี่ยป้าแหม่มก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ เป็นสูตรที่จะฉีดต่อไปนะคะ แล้วก็ในวันที่สามต่อไปป้าแหม่มก็จะใช้สูตรเบกกิ้งโซดานะคะ ในการฉีดพ่น และวันที่สี่ป้าแหม่มก็จะใช้สูตรเหล้าขาวหมักด้วยยาสูบนะคะ ซึ่งเราเราจะไม่ได้ฉีดอย่างเดียวเหมือนกันทุกวันนะคะเพื่อนๆ การหมุนเวียนวิธีฉีดแบบนี้จะเป็นการป้องกันที่ตัวหนอนเหล่านี้ค่ะ เขาจะดื้อยา แล้วก็จะทำให้หนอนพวกนี้เขาจะปรับสภาพตัวไม่ทันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเทคนิคขั้นที่สามนะคะเพื่อนๆ เราก็ควรจะหมั่นนะคะ เก็บใบเสียหรือใบแก่นะคะของคะน้าเคลออกเพื่อเป็นการป้องกันการวางไข่ของอ่าหนอนผีเสื้อหรือว่าหนอนใยผักพวกนี้นะคะที่มากินคะน้าเคลนะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำได้ง่ายๆค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะพรวนดินนะคะ ซึ่งป้าแหม่มจะพรวนดินให้กับคะน้าเคลค่ะ ทุก สิบห้า วัน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คะน้าเคลเขาเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆ สาม ประการค่ะ ที่เราจะใช้ดูแลคะน้าเคลของเรานะคะ ให้งอกงามและก็ปราศจากหนอนดื้อยาและมีคะน้าเคลที่มีประโยชน์และอร่อยๆ ไว้ทานกันนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะ ป้าแหม่มขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมและก็เพื่อนๆที่ให้กำลังใจกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ